ตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็น ทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้ง ทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็น เป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อ และกันเลยอัพยาปัญชา ตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่า พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีคา ตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความ ทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหา ตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษา ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ก็ ทำวัดสวดมนต์ในช่วงค่ำคืนวันพระ ก็เสร็จเรียบร้อย ตามธรรมเนียมของภูฝ้ายของเราก่อน ได้มีการฟังเทศน์ฟังธรรมเนาะ โดยปกติถ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านอยู่ เราก็จะได้ฟังเทศน์จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน แต่วันนี้ถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะไม่อยู่ ก็เป็นธรรมเนียมของเราเหมือนเดิมเนาะ ได้มีโอกาสมารวมกัน สวดมนต์สาธยายแล้วก็ฟังเทศน์ฟังธรรมไปตามลำดับ เข้าห้องน้ำบ่ ฮะ จะเข้าห้องน้ำก่อนไหม เออถ้าไม่เข้าห้องน้ำหรืออดใจรอไม่ไหว อดใจรอที่จะฟังเทศน์พระสงฆ์องค์เจ้าของเราไม่ไหว ก็เป็นธรรมเนียมของพวกเราอยู่เสมอ ก็ในพรรษานี้ก็ วันพระนี่ก็เป็นวันพระน้อย ซึ่งวันพระต่อไปก็เป็นวันพระใหญ่ก็คือสิ้นสุดเดือนหนึ่งของการอยู่จำพรรษา ในการจำพรรษาของเราในหน้าฝนก็จะมีสามเดือน พระหนากระเบิดเดือนหนึ่งแล้วสามเดือนในพรรษาข้อเดียวโยม เบิดเข้าเดียวหลังจากนั้นก็สิเป็นฤดูกาลที่หมู่เฮาต้องเฮ็ดกิจกรรม แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างหมู่เฮาก็ตะเตรียมไปเรื่อยๆเพื่อบ่ให้มันฉุกละหุก ก็อนุโมทนาเนาะโยมเนาะ อนุโมทนาสุผู้สุคนล่ะที่มีโอกาสได้เข้ามา ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันพระ แต่ว่าอีหลีแล้วก็น่าจะมาซุมื้อเนาะแม่เต คันมาสวดมนต์ได้ซุมื้อคงเป็นหยังเนาะ เพราะว่าหยังตกแลงมาก็สิเฮ็ดหยังเนาะ สิได้เฮ็ดหยังอยู่บ่ยามแลง เออ เฮ็ดเวียกแล้วเวียกแล้วงานก็ขึ้นมา เออ เพิ่นขึ้นมาสวดมนต์สงบสติอารมณ์ ซึ่งอาทิตย์สุดท้ายของของเดือนพวกเราก็จะมีกิจกรรมโครงการ โครงการจากวันพระสู่วันพระเนาะ ก็คือโครงการประพฤติปฏิบัติธรรม จากวันพระหน่อยไปหาวันพระ ใหญ่สุดท้ายวันพระดับของเรา เราก็มาดับร้อน ดับความร้อนถอนความเมา ในกายในใจของเรา ก็ขอเวลาเจ็ดวัน เดือนหนึ่งขอเวลาเจ็ดวันพวกเรา ส่วนพระคุณเจ้าก็สิลงบิณฑบาตปกตินั่นแหละ แต่ว่าก็จะอยู่ในรูปแบบมากขึ้น จากที่เราเคยทำกิจกรรม อะไรต่างๆก็จะลดกิจกรรมลง พอลดกิจกรรมลงเสร็จเรียบร้อยก็ ก็เป็นในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติล้วนๆ จากที่เราเคยทำวัดสวดมนต์อยู่เป็นประจำทุกเช้าทุกเย็น แล้วก็ลดการทำวัดสวดมนต์ลง แล้วก็จะเป็นการที่ เข้าสู่การประพฤติปฏิบัติเลย ไม่ต้องรีรออะไร ถึงเข้าสู่ทางจงกรม เข้าสู่การนั่งสมาธิเดินจงกรมไปเลย ตลอดระยะเวลาเจ็ดมื้อ แปดมื้อ ก็ประมาณเจ็ดวันจนไปถึงวันพระ ก็ฝากหมู่เฮาเนาะโยมเนาะ ผู้ใดมีเวลาก็ขึ้นมา ใครที่มีเวลาจริงๆอยากให้อยู่ตลอดโครงการ แต่ในความเป้าประสงค์ของพระอาจารย์ก็ไม่ได้หวังอะไรมาก หวังแค่พระคุณเจ้าเรา หวังแค่แม่ชีเรา หวังแค่โยม โยมที่เป็นหลักในวัดเรา เออ ได้มีหลักในการภาวนาบ้าง เพราะว่าหมู่เฮานี่หลักในการภาวนาของเฮามันหน่อยพระอาจารย์เบิ่ง หลักของเรามันน้อยมากๆเลยพระอาจารย์ดู เราอาจจะได้ยินได้ฟังในเรื่องของหลัก ในการเจริญภาวนามา แต่ว่าเราเอานำหลักมา มาใช้จริงๆนะ มันไม่มีพระอาจารย์ดู เพราะฉะนั้น จึงจะให้มันซึมซับลงไปสู่หลักในการประพฤติปฏิบัติ ก็เลยให้เป็นการ มาประพฤติปฏิบัติเจ็ดมือ ดูจิตปิดวาจาทุกอย่าง แต่ว่าเดือนนี้ก็จะปรับนิดหนึ่ง เพราะว่างานของเรายุ่งเหยิงซะเหลือเกิน เออ เพื่อไม่ให้เวลามันผ่านไป กลางวันเราก็อาจจะเป็นกรรมกรเนาะ เอากลางคืนเป็นกรรมฐาน แต่ที่จริงก็เป็นกรรมฐานทุกขณะนั่นแหละ เออ เพราะว่าหน้างานบันไดของเรามันก็เริ่มดำเนินการมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็บ่อยากให้มันเสียเวลาเนาะ ก็จะเร่งงานก็ไม่แค่กี่ชั่วโมงหรอก หลังจากที่เราฉันเสร็จ เออ พอเวลาส่วนเรื่องเวลาก็เหมือนเดิมตีสี่ปกติเราทำวัดสวดมนต์ อันนี้ก็ไม่ต้องสวดมนต์ เราก็มาถึงเข้าทางจงกรมกราบสติปัฏฐานเสร็จเรียบร้อย เราก็เดินจงกรมสลับนั่งไปจนถึงตีห้าแล้วก็แผ่เมตตาหลังจากนั้นก็เตรียมบริขารลงบิณฑบาต ปัดกวาดเช็ดถูเจ็ดโมงครึ่งก็มารวมกันปกติเราก็จะสาธยาย บัดนี้เฮาก็บ่ต้องมาเลยพอถึงเจ็ดโมงครึ่งเราก็มา นั่งสมาธิเดินจงกรมของเราไปเลยพอถึงสองโมงเราก็รับอาหารเลย ถึงสองโมงก็รับอาหารเลยไม่ต้อง ไม่ต้อง ถวายทานอะไรเพราะว่าเขาก็ถวายมาให้เราอยู่แล้ว รับอาหารเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นก็คือล้างบงล้างบาตรล้างภาชนะทำกิจส่วนตัวของเราลงหนางานเลยลุยหนางานเลย หลังจากนั้นก็ จากบ่ายสามบ่ายสี่เฮาก็ล้างไม้ล้างมือ ล้างไม้ล้างมือเตรียมเนื้อเตรียมตัว หกโมงก็ไม่ต้องรีรอหกโมงก็เข้าสู่ ทางจงกรมของเราเลย แล้วเดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะดูอีกทีหนึ่งดูดูการประพฤติปฏิบัติของเราดูสภาวะของพวกเรา แล้วก็จะมี การสอบอารมณ์ไป ทุกวันแต่ละวันแต่ละวันด้วยในการที่เรามาประพฤติปฏิบัติ ไอ้โยมมาแต่ทางไหนโยม จากขุนหาญนี่เนาะ เออ เคยขึ้นภูฝ้ายอยู่เนาะ เออ มาแต่ทางไหนขุนหาญลานใดเปิดร้านอยู่หรือทำอะไร
พักพักอยู่
สาธารณสุข
ไม่ไม่ครับพักอยู่ที่คุณหาครับทำงานอยู่ดงใหญ่
อ๋อ
ทำงานสื่อ
อนุโมทนาเนาะเคยขึ้นมาไหม
ก็ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแล้วเนาะ เออ ก็มีหลายคนหลายท่านอยู่หรอก พอถึงเวลามาสวดมนต์ตอนเย็นเพิ่นก็มาสวดมนต์ด้วย พอสวดมนต์เสร็จเพิ่นก็ลงไปก็มี บางครั้งก็ถือโอกาสมาวันพระส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ญาติโยมจะมาวันพระ ไม่เช้าก็เย็น ถ้าใครมีเวลาตอนเช้าเขาก็มาตอนเช้าถ้าใครมีเวลาตอนเย็นเขาก็มาตอนเย็น หรือหลายคนหลายท่านก็จะมาถือศีลอุโบสถ วันหนึ่งคืนหนึ่งวันพระก็จะมี ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้ามาอย่างนี้อยู่ตลอด ก็ที่จริงก็ที่ครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน สร้างภูฝ้ายขึ้นมาก็เพื่อสิ่งเหล่านี้แหละเพื่อให้โยมขึ้นมาได้พักผ่อน ในความหมายของคำว่าพักผ่อนอยากให้มันได้พักจริงๆบางครั้งบางทีในการพักของเรา มันพักไม่จริงเข้าใจคำว่าพักไม่จริงไหม เออก็เขาอาจจะเข้าใจอยู่เนาะแต่ว่าเราอธิบายออกมาเป็นภาษาได้ยาก เรายุ่งเหยิงอยู่กับ งานกับการอะไรต่างๆอยู่กับข้างนอก ยุ่งในหัวของเราตั้งแต่ตื่นขึ้นนั่นแหละ ตั้งแต่ลืมตาขึ้นเราสังเกตไหมเราทำงานเราทำอะไรมันจะคิดวางแผนว่าเราจะทำนู่นนี่นั่นวันนี้จะกินข้าวกับอะไร อะไรยังไงแล้วเราจะไปทำอะไรที่งานของเราเราจะต้องทำอะไรบ้าง มันคิดหมุนอยู่ในหัวตลอด จนเย็นลงมาเย็นยังไม่พอยังมานอน นอนพักตอนเย็นอย่างเงี้ยนอนพักตอนเย็นมันก็ยังเก็บไปฝันอีกอยู่ในหัวของเราอยู่นั่นแหละมันไม่ได้พักจริงๆนอนหลับมันก็ไม่ได้พักจริงๆหรอกใจของเรามันทำงานตลอดความคิดมันทำงานตลอด มันไม่ได้พักเลย ถ้าพักแบบนี้พักยังไงก็ไม่หายเหนื่อย พักยังไงก็ไม่หายเหนื่อย การที่ได้พักจริงๆก็คือการที่เราได้มาทำความสงบนี่แหละ และไอ้ความสงบก็ใช่ว่าจะทำให้มันเกิดขึ้นลอยๆมันก็ไม่ได้ เขาเรียกว่าการสร้างเหตุแห่งความสงบ ต้องสร้างเหตุให้มันเกิดขึ้น มันมีวิธี มันมีวิธี บางครั้งบางทีเรามานั่งสมาธิ อาจจะดูลมหายใจเข้าออกอยู่หรอก อาจจะกำหนดพุทโธอยู่หรอก แต่กดกำหนดไปสักพักก็ไม่รู้มันไปไหนไปตามความคิดไปตามอะไรไป บางครั้งบางทีใจของเรามันก็พุทโธอยู่นะแต่มันเหมือนว่าใจของเรามันลอยๆอยู่ บางครั้งบางทีเราดูลมอยู่นะแต่ว่าไม่รู้มันหายไปไหน ก็มีหลายอย่าง หลายสิ่งหลายอย่าง บางทีเรายังเอาหลักเหล่านี้มาใช้ในการภาวนาจริงๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นการพักจริงๆเขาเรียกว่าการสร้างเหตุแห่งความสงบให้มันเกิดขึ้น ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆก็จะ การประพฤติปฏิบัติธรรมมันเป็นเหมือนการ การเรียนรู้ อันนี้จะพักกับเราไหมหรือว่าจะกลับ จะกลับใช่ไหมเออ วันนี้เนาะเดี๋ยวหลังจากที่ฟังเทศเสร็จเรียบร้อยนั่นแหละ ฟังเทศเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ ขึ้นกรรมฐานคนที่จะขึ้นกรรมฐาน เนาะเราก็จะได้แนะนำวิธีในการประพฤติปฏิบัติ ของเราเบื้องต้นแล้วก็ จะได้กำหนดเป็น เป็นอย่างเป็นอย่างไปจะได้จี้ลงเป็นอย่างเป็นอย่าง บางครั้งบางทีจริตนิสัยของเรามันไม่เหมือนกัน อินทรีย์บารมีของแต่ละคนมันมันสั่งสมมาไม่เหมือนกัน ก็จะได้แนะนำกันไปเป็นรายบุคคลไปด้วย ในการประพฤติปฏิบัติต้องต้องมีหลักนะถ้าหากเราไม่มีหลักมันมันยาก มันยาก จับหลักของเราให้ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าถ้าพระอาจารย์คุยดูดูแล้วว่าคนคนไหนยังไม่มีหลัก อาจารย์ก็จะตั้งหลักให้ใหม่ ตั้งหลักให้ใหม่ เริ่มต้นใหม่ แต่แน่นอนถ้าเข้ากรรมฐานกับพระอาจารย์ พระอาจารย์ว่าไม่เกินเจ็ดวัน เจ็ดวันนี้พระอาจารย์ว่ามันยังมากเกินไป เผื่ออะไรเผื่อเผื่อคนที่ใส่ใจน้อย แต่ถ้าคนใส่ใจ สิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำทุกรายละเอียด แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติไม่เกินสามวัน ไม่เกินสามวันเราก็จะเห็นผลขึ้นมาว่า พูดง่ายๆก็คือจะมีหลักขึ้นมาในการภาวนา ถ้าเรามีหลักมันติดขึ้นมาแล้วมันจะแค่เรานั่งลงไปมันจะน้อมเข้ามาสู่กายสู่ใจของเรา จะให้มันออกไปมันก็ไม่ออกนะ ถ้าเรามีหลักขึ้นมาจะให้มันคิดออกไปมันก็ไม่ออก มันก็จะมีแต่เข้ามาสู่กายสู่ใจเข้ามาสู่อาการหลักของเรา ก็ลองดู ก็ลองดูถ้าหากเรามีเวลาเนาะ เพราะว่าอยู่ที่นี่พระอาจารย์ดูแล้วมันสัปปายะทุกอย่าง ทั้งอาหารก็สัปปายะ ทั้งอากาศก็สัปปายะ ทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าก็ ครูบาอาจารย์ก็สัปปายะ ทุกสิ่งทุกอย่าง พระอาจารย์ว่ามันมันลงตัว เหลือแต่พวกเราละจะมา จะมาทำให้มันสัปปายะ ขึ้นหรือเปล่า ต้องการเห็นบรรยากาศที่มีญาติโยมเข้ามาประพฤติปฏิบัติ ก็เลยอย่างที่เราเห็นนั่นแหละ ก็เลยปรับปรุงสถานที่อะไรต่างๆ แต่ก็ยังไม่ได้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จริงก็ คุยกับพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์ว่าอยากจะอยู่แบบ ง่ายๆ อยู่แบบรักษาข้อวัดรักษาความสะอาดอะไรของเราอยู่ง่ายๆ ตามภาษาพระเณรของเรา แต่ว่าด้วยมีญาติโยมขึ้นมาประพฤติปฏิบัติบ้าง พระสงฆ์องค์เจ้ามาอยู่จำพรรษาด้วยกันหลายรูปหลายท่านบ้าง มันก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ขยับขยายในเรื่องของเสนาสนะสถานที่อะไรต่างๆ ก็เลยปรับมาเรื่อยๆนี่แหละ ก็คือเหตุปัจจัยมันพาไป เราไม่ได้ต้องการจะให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรหรอก แต่เดี๋ยวนี้คนเขาก็รู้จักกันไปซะทั่วแล้ว เราอยากจะให้มันเป็นสถานที่ที่ได้มี มีสักที่หนึ่งเพื่อ เพื่อให้พวกเรามา เพื่อที่ให้เป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของ ของชุมชนของญาติโยม ญาติโยมขึ้นมา ประพฤติปฏิบัติ มาสงบ กายมาได้พักจริงๆ เออ บางคนบางรูปบางท่านก็แค่มาเดินดู เห็นต้นไม้ใบหญ้า เห็นวิวทิวทัศน์อะไร มันก็จิตใจมันก็สบายขึ้นมาแล้ว แค่นี้เอง ที่จริงความสงบมันอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลา เออ ความสงบมันอยู่กับเราตลอดเวลา แต่ว่าเราไปเอา ไปเอาเรื่องข้างนอกมาใส่ อันนี้พระอาจารย์พูดจริงไหม จริงไหม สังเกตดูเรานั่งความคิดที่มันออกมา ความคิดที่มันผุดขึ้นมามีแต่เรื่องข้างนอกเลยนะ มีแต่เรื่องในที่ทำงานของเรา ญาติของเราพี่น้องของเรา มีแต่เรื่องคนรอบตัวของเรามีแต่เรื่อง มีแต่เรื่องของอนาคตบ้าง เรื่องในอดีตบ้างมีแต่เรื่องข้างนอกทั้งนั้นเลยไม่ได้มีเกี่ยวอะไรกับเราเลยด้วยซ้ำทั้งๆที่ความสงบมันมีอยู่ข้างในแต่เราไปเอาความวุ่นวายเข้ามาใส่เอง แค่นั้นเอง แต่แต่เรายังยังยังหามันไม่เจอ มันไม่ยังหามันไม่เจอแค่นั้นเอง มันก็แปลกนะ กายของเราก็อยู่ตรงนี้ใจของเราก็อยู่ตรงนี้แต่เราหาความสงบไม่เคยเจอ พอเจอปุ๊บ มันก็เป็นบางครั้งบางคราวใช่ไหม เป็นบางครั้งบางคราวเรากลับไม่รู้ต้นสายปลายเหตุมันเลยด้วยซ้ำว่ามันสงบตอนไหน แล้วพอเราวุ่นวายขึ้นมาแล้วเราจะไปหาความสงบที่เราเคยสงบเลยไม่รู้จะไปเอามาที่จากที่ไหนอีก กลายเป็นค้นหายุ่งเหยิงไปกันใหญ่อีกเป็นอย่างนั้นไป อ่ะเราก็คงจะพร้อม อ่ะก็คงจะพร้อมเนาะญาติโยมญาติธรรมพี่น้อง อ่ะก็เจริญพรได้อาราธนาธรรมพร้อมกัน
สัมมาจะโลกา ธิปติ สัมปติ กาดอัญชลีอัน ทิวารังอายาจทา สันติทาสัตตา ปา ราชังคาชาติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัม ปิมังปาชัง ท้าวสามบดี พรหม เป็นบรม ในพรหมา ทรงฤทธิ์ที่ศักดา กว่าบริษัททุกหมู่พรหม น้อมหา นมัสการ ประดิษฐานนาที่สมควรแล้วจึงบังคม จุลีบาทพระสัม มา ขอพร อันประเสริฐวราเลิศมโหฬา ปวงสัตว์ในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอ องค์ พระจอมปราชญ์ สู่ธรรมาสน์อันรู้จี โปรดปวงประชาชี ท่านจงโปรดแสดงธรรม ขอนิมนต์ท่านเจ้าข้า ผู้ปรีชาอันเลิศล้ำโปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนา และวาที เพื่อให้ สำเร็จผล แด่ปวงชน บรรดามี สู่สุขเกษมศรี สมดังเจตนาเทิน ขอนิมนต์เจ้าค่ะ